ในช่วงนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันการควบคุมการป้องกันโควิด -19 นะครับในส่วนของกีฬาก็ยังขับเคลื่อนกันแบบช้าๆนะครับระแวดระวังกันอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับเบรกแรกนะครับนั่งพูดคุยกับประธานสโมสรเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมน้องใหม่ในระดับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 ครับมาเบรกนี้นะครับไปรับรู้โค้ชคนใหม่นะครับคือโค้ชต่ายนะครับเป็นอดีตนักฟุตบอลฝีเท้าดีนะครับเป็นเฮดโค้ชของทางด้านพัทยา ดอลฟินส์ ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมด้วยเขาเป็นใครไปติดตามกันครับ
เริ่มเล่นทีมแรกที่เล่นคือBC เทโรศาสนะตอนอยู่ มัธยมศึกษาปีที่6มแล้วก็จากนั้นก็มาเล่นที่ธนาคารกรุงไทย ก่อนที่ธนาคารกรุงไทยจะไปเป็นบางกอกกลาส FC ครับ
อ่า อ๋อ
แล้วก็กลับมาเล่นที่ชลบุรี
อ่า
แล้วก็ไปเล่นที่สงขลาที่จันทบุรีที่ นครราชสีมา ชุด ขึ้นไทยลีกครับ
ขึ้นไทยลีก
ครับผม
จากนั้นแหละฮะจากโคราช
จากโคราชก็กลับมาเล่นที่บ้านบึง แล้วก็ไปเล่นที่อุตรดิตถ์แล้วก็แขวนสตั๊ดที่อุตรดิตถ์
นะฮะ
ครับแล้วก็กลับมาเป็นโค้ชที่ชลบุรี
ไม่ได้กลับไปแขวนสตั๊ดที่บ้านเรา
ไม่ใช่ไม่ได้กลับมาครับ
เท่ากับว่าทางโค้ชนี่คืออยู่ที่นี่ตลอด
ครับผม
มีครอบครัวที่นี่เลย
ครับ
อ่า
อยู่ที่นี่ตลอดครับ
ทีนี้ในการเบนเข็มมาเป็นโค้ชเนี่ยตั้งแต่ปีไหน
รู้สึกปี2018ครับ
ตอนเริ่มแล้ว
ครับ คือ ทางคุณอนบสิงห์โตทองครับคือ แกบอกว่าสนใจไหมที่จะมาเป็นโค้ชที่อะคาเดมี่กลับมาช่วย
อืม
สโมสรอะไรกลับมารับใช้ตอบแทนสโมสรที่เคยดูแลเรา เพราะเมื่อก่อนสโมสร ดูแลเราอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่คนหนึ่งครับพี่โค้ชโต้งครับไพศาลโพนาตอนนี้เป็นโค้ชที่เมืองกาญจน์อยู่ที่กับมาสเตอร์เด็ด
อืม ครับ
เขาทำทีม19ปีอยู่แล้วที่นี่ครับเขาเลยชวนมาทำ
อืม ครับ
ที่ชลบุรีผมก็เลย ตกลงมาทำมาช่วยกันทำ
เป็นจุดเริ่มต้นให้เป็นโค้ช
ครับ ครับ
นะฮะ จากนั้นนะฮะเป็นฟุตบอลอะไรบ้าง
ก็ผมทำรุ่นอายุ19ปีของชลบุรีครับชุด
อืม
แชมป์รองแชมป์โค้กครับ ปีที่แล้วครับที่นัดชิงกับบุรีรัมย์ที่
อ๋อ อ๋ออืม
SCG เมืองทอง ก่อนหน้านี้ผมทำงานกับ พี่เทิดครับเทิดศักดิ์
อ๋อเป็นผู้ช่วย
ใจมั่นครับเป็นผู้ช่วยที่ภูเก็ต ครับทำทีมภูเก็ตครับ
ไปนู่นเลยลงใต้เลย
แล้วครับครับ แล้วก็กลับมาทำที่บ้านบึงปีที่แล้วกับโค้ชโต้งไพศาลโพนาบ้านบึง FC ปีที่แล้วครับ
อ่า
แล้ว
บ้านบึงก็เป็นทีสาม
ใช่ครับที่3ครับ
ทีสาม
แล้วก็มาปีนี้ครับคือ
ปีนี้ก็คือเป็นพัทยาดอลฟินยูไนเต็ด
ครับ ครับผม ครับผม
ด้วยความที่เราเป็นคนพื้นที่ตรงนี้นะ
ครับ
ครับ เมื่อเช้าก็ได้สัมภาษณ์ท่านประธาน ท่านพูดถึงโครงสร้างพูดถึงนโยบายพูดถึงเป้าหมายพูดถึงเงินสนับสนุนพูดถึงเรื่องความพร้อม
ครับ
ส่วนโค้ชล่ะ
สำหรับผมคือมันเป็นเรื่องท้าทายมากครับมันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นงานที่ท้าทายสำหรับผมคือทางสโมสรหรือประธานสโมสรเขา มีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
ซึ่งมันก็ตรงกับ ตัวเราที่เราชอบงานท้าทายแบบนี้ครับ
อืม
ก็เลยตกลงรับงานแบบนี้มันนี้มาครับทางประธานเขา
อืม
support ตลอดอยู่แล้วครับ
อืมอืม
ไม่ว่าจะอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นักเตะล่ะครับ
เรื่องนักเตะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็มาจากอะคาเดมี่ชลบุรีด้วยครับส่วนหนึ่งก็มาจากที่เราคัดมาด้วย
อืม
แล้วก็ไปดึงตัวที่แบบ ที่เราต้องการจริงๆครับที่เรา ตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆอะเข้ามาเติมเต็มจุดนั้นครับ
อืมทีนี้มีนักเตะตัวก็เก่าเมื่อสักครู่เห็นแวบๆเป็นชนทิศ
อาครับ ก็เคยร่วมงานกันตอน เล่นที่ชลบุรี FC ด้วยกันครับ
อืมก็คือเพื่อนโค้ช
ครับ <chuckles> ครับครับ
แต่ว่านักเตะก็ยังเล่นอยู่
ครับ
ลำบากใจไหมมีเพื่อนเป็นนักเตะ
ไม่ครับเพราะว่า คือต่างคนต่างรู้หน้าที่อยู่แล้ว
อืม
ในสนามครับแต่นอกสนามเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ
อืม อืมอืม
ไม่มีปัญหาครับตรงนั้น
มองคู่แข่งขันรอบๆที่เราเห็นหมดแล้ว
คือที่เท่าที่ผ่านมาก็ จริงๆแล้วคือส่วนใหญ่ที่ผ่านมาคือ เขาจะได้เปรียบเราตรงที่เขาอยู่รวมกันมานาน
อืม
ครับซึ่งแต่เราเป็นน้องใหม่ซึ่ง เราอาจจะต่างคนต่างที่มาแต่ผมว่า ถ้าเรารวมกันดีๆเราสามารถ เอาสร้างความได้เปรียบ เรื่องการ ยิ่งต่างคนต่างมายิ่งดีเพราะว่าทุกคนอยากแข่งขันแล้วเพื่อลงตำแหน่งกันเงี้ยมันดีครับผมว่ามันดี
อืม อืมครับ เอาละครับวันนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมเป็นการลงเกมด้วยนะครับต้องติดตามนะครับความท้าทายของโค้ชสลาวุธจันทพันธ์นะครับอดีตนักฟุตบอลฝีเท้าดีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศในการอุ่นเครื่องกับศรีสมาน FC
ครับผม
ทีม มาเยือนเรานะขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ทีมพัทยา ดอลฟินส์ ยูไนเต็ดปีนี้เราก็หวังว่าจะเป็นทีมที่แบบ entertain ผู้ชมครับ เราก็อาจจะ เน้นเกมรุกเป็นหลัก แล้วก็แต่ว่าเกมรับเราก็ต้องมีแผนการเล่นที่ชัดเจน ทีมงานผู้ฝึกสอนก็ เป็นทีมงานที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนเองสราวุธจันทพันธ์ก็อดีต ทีมชาตินะครับ เราก็ มีโอกาสให้เขามาร่วมมือ ในการทำงานในครั้งนี้ แล้วก็ทีมสตาฟโค้ชก็เป็นทีมงานที่โค้ชต่ายเขาคัดสรรมาเองครับนี่เราก็เพิ่งจะเริ่มซ้อมได้2 สัปดาห์ก็ประมาณสักยังไม่ถึง 50% ในการที่เราเตรียมทีม แล้วก็เราซ้อมวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ นะครับ ประมาณ 6 วันต่อสัปดาห์นั้นใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราก็จะมีแมตช์ในการ friendly match เพื่อเตรียมความพร้อมดูข้อผิดพลาดของเราหรือว่าข้อดีข้อเสียในการที่เราจะเตรียมในการแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับฝ่ายบริหารนั้นการคาดหวังเราเนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะอยู่ในหัวตารางของ1ใน 3 ก่อนในของภูมิภาคตะวันออกครับก็อยากฝากแฟนๆนะครับทั่วประเทศแล้วกันครับไม่เฉพาะ ที่พัทยาอย่างเดียวก็เป็นทีมน้องใหม่ก็อยากจะฝากว่าเราเป็นทีมที่มีความตั้งใจในการทำฟุตบอลนะครับแล้วก็อยากให้ เป็นทีมที่ ติดหูหรือว่าเป็นทีมในฝันใจของ คนทั่วประเทศแล้วก็คนพัทยาต่อไปในวันข้างหน้าครับ
ผู้จัดการทีมก็ได้กล่าวแล้วนะครับว่าการแข่งขันในระดับไทยลีก 3 ทีมน้องใหม่จะเล่นแบบ entertain สำหรับแฟนฟุตบอลนะครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับส่วนหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือผู้สนับสนุนฟุตบอล ลีกลากหญ้าของเรานะครับก็ถือว่ายังเป็นปัญหากันอยู่นะครับเพราะว่าเป็นลีกที่เรียกว่าจะต้องเรียกแฟนๆจริงๆนะครับถึงจะมีผู้สนับสนุนในส่วนของพัทยา ดอลฟินยูไนเต็ดนะครับก็มีกาแฟชาวดอยและร้านอาหารภายในปั๊มคานเทคมาเป็นผู้สนับสนุนด้วยครับ
ชื่ออินทนนท์ยอดโยธีครับตำแหน่งเป็นบาริสต้า ของปั๊มคาเทคที่เขาคันทรงครับถนน331ครับผมร้านชาวดอยของเราก็ เป็นร้านกาแฟครับที่อยู่ในปั๊มครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นกาแฟธรรมดาหรือว่ากาแฟพรีเมียมครับในกาแฟของชาวดอยเรานะครับกาแฟธรรมดาก็จะเป็นกาแฟของ เมนู ชาวดอยเอสเปรสโซ่ครับแต่ก็จะมีพิเศษขึ้นมาก็คือจะมีกาแฟของพรีเมียมครับที่จะแตกต่างจาก กาแฟอื่นนะครับซึ่งราคามาตรฐานที่สามารถ คนปกติสามารถจับต้องได้ครับนะครับในเกรดของราคาพรีเมียมนะครับแต่พิเศษของเราในสาขาของเราก็จะมีเมนูชาไข่มุกครับผม นะครับเมนูชาไข่มุกเป็น signature ของกาแฟชาวดอยของเราครับผม มีขนมมากมายครับ สดใหม่ทุกๆวันครับผมมีร้านที่เรารับมาแล้วมาส่งในเกือบๆทุกวันครับผมไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นครับมันฝรั่งทอดกรอบครับผมอันนี้ก็ เป็น signature ของเราครับที่ขายดีเป็นพิเศษนะครับในสาขาของเราชาวดอย33331นี้ก็ยังเป็นผู้สนับสนุนของสโมสร พัทยาดอลฟินยูไนเต็ดนะครับผมเป็นผู้สนับสนุนที่อยู่เคียงข้างกับสโมสรพัทยาครับผมขอเรียนเชิญครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรอื่นๆหรือว่าสโมสรบ้านใกล้เรือนเคียงถ้าผ่านปั๊มน้ำมันของเรานะครับเชิญชวนมาลิ้มลองกาแฟของเราได้ครับไม่ว่าจะเป็น นักเตะของพัทยาก็ดีครับผมหรือว่าสโมสรอื่นก็ดีนะครับผมมา ลิ้มลองกาแฟของเราไม่แพ้กาแฟของปั๊มอื่นเลยครับผม
กุหลาบพานิลำนะคะ เป็นผู้จัดการร้านครัวพิโลกเลสตรองค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ปั๊มคาเทคนะคะ 331 มาบปูนะคะ มุ่งหน้าสู่พนมสารคามค่ะ ปั๊มเรานะคะ มีห้องน้ำสะอาด สะดวกค่ะ มีสำหรับ ห้องอาบน้ำให้ พนักงานไอ้คนขับรถสำหรับอาบน้ำ มีร้านอาหารอร่อยค่ะ มีกาแฟชาวดอย มีบิ๊กซีค่ะ สะดวกสะอาดทุกอย่างนะคะ ร้านอาหารของเรานะคะ จะจัดสรร อาหารคุณภาพ ให้กับนักกีฬา ของเรานะคะ จะได้มีชัยชนะกลับมา เย้
ปั๊มคานเทคดังกล่าวนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะกันดูนะครับก็มีกาแฟชาวดอยนะครับแล้วก็มีครัวคนพิษโลกด้วยนะครับก็น่าสนใจนะครับที่ทำอาหารไปให้กับนักฟุตบอลไทยลีก 3 นะครับ เราจะลากันด้วยนักฟุตบอลจากบราซิลคนนี้ประสบการณ์ในการเล่นหลายทีมหลายลีกนะครับเป็นนักเตะบราซิลนะครับสูงโย่งนะครับแล้วก็เล่นกองหลังด้วยนะครับวันที่เราสัมภาษณ์ก็เพิ่งมาเซ็นสัญญานะครับกับทีมพัทยา ดอลฟินส์ ยูไนเต็ดนะครับเอาละครับล่ำลากับนักเตะคนนี้เลยนะครับ ไปแล้วครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
สวัสดีครับ My name is Josimar Joe, okay. I'm from Brazil. I'm 31 years old and I'm so happy to join the team. I hope we can train hard, play hard, so we can hopefully go to T2. Before coming to Pattaya, I was in Udon United, and now I just joined the team and I hope I can help the team to go to T2. First of all, I want to say big thank you for Big Boss President to pick me to the team. So I want to say for the fan club to come join us, help us, support us, because we have a big goal and then we hope we can bring Pattaya to Division 2. Yes, I can eat everything, no problem. Yeah. Yes. Oh, spice I don't like a lot, but maybe bad. But I can eat most everything, no problem. No problem. Brazil, same, same. Brazil is hot too. So สบาย สบาย
สบายสบาย
ใช่ครับ
Speak ไทยสวัสดี
สวัสดีทีมพัทยา ดอลฟินนะ
สวัสดี
โอเค สวัสดี สวัสดีครับขอบคุณครับ
โอเค โอเค thank you
โอเค
กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ